มาทั้งปีมาเบิ้งทั้งปีครับนี่มาเบิ้งยางยางมาเป่าเลย
ตรงลึงนะครับลึง ลึงนะฮะลึง เขาเช็คหมอเช็คบ่
เช็ค
ว่ากินตัดมาสมมติตัดมา10 โล กินเข้าไปออกมากี่โล
แมน
เราต้องสร้างเศษอาหารนำบ่เศษขยะ
เศษอาหารมันจะเหลือจากโล
เออ ลูกค้ากิติมาศักดิ์ครับวันนี้ มาแต่เช้าเลย
มาเบิ่งพวก ลิง
<laughs> หาดูเลย
วานอนมาหาเบิ่งพวกวานอน
โอ้คุณตามาหา คุณตามาเยี่ยมร้านก๋วยเตี๋ยวครับโอ้โห
ลิง นี่หยัง
สมมุติบ่ได้บ่ได้บ่ได้
สมุดสูตรเขาคุณตา
เฮ้ย
วันนี้ไฟดับช่างไม่มา
ไม่ดับอย่าง
ท่านดับอยู่9 โมงกว่าแล้ว
อีกน้อยอยู่แล้วสิครับ
แขกเยอะไหมครับ
แขกใส่นี่
แขกไม่มี
นี่แขกครับ
เดี๋ยวเราไปดูคุณตาทองใบกัน นี่ฮะ
ยามเฮ็ดไว้ดีๆ
อันนี้ถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับ
เอาตัวโลตัวกว่าลูกโลให้
ยามมันบ่มี
มี
ลูกโลให้ดึงให้แล้ว
คอมเมนต์ในไลฟ์สดตะกี้ว่า
ไอ้เจ้าเสียงมันโนเด้อ
มีเพื่อนเป็น FC หลายท่านที่มาหาพลายทองใบ แล้วถ่ายรูปคือคุณตาสง่ามากครับ
เขาได้จะต้องเขามาตั้งปีครับเขามาตั้งปีมาเบิ้งตั้งปีครับนี่มาเบิ้งยางยางมาเป่าเลย
ตรงลึงนะครับลึง ลึงนะฮะลึง ตรงนี้ครับที่จะตกมัน
นั่งเบิ้งได้แต่ค้ำลูกก็ได้ครับมานั่งเบิ้งอยู่นี่มานั่งอยู่นี่ป้า
ที่หลายกว่าเจ้าหลายเติบอยู่
บอมันค้ำก็ได้มันเป็นของแนวค้ำ
นั่งเบิ่งบ่เป็นหยังดอก
ถ่ายรูปได้
ได้
ถ่ายได้ไหมตา
บ่เป็นหยัง ช้างตัวนี้บ่ฮู้จักตื่นอีหยังดอก
ถ่ายรถ นั่นเด้เขานั่งถ่ายอยู่เห็นอยู่ คนมาจอบขโมยถ่ายอยู่นี่
อืม
โอ้ยลมแห้ง
ลมแห้ง
ลมมันแห้งหลาย
ลมมันแห้งแล้วสภาพมันเป็นอย่างนี้
บ่ชอบอยู่กับหมู่ ช้างตัวนี้อยู่กับหมู่บ่ได้ แล่นหนีหมู่
อ๋อวิ่งหนีเพื่อน
สร้างรุ่นน้องเจ้าหลายปีอยู่ อาจารย์
รุ่นน้องเจ้าอะไร
ที่บอกเป็นอย่างไรก็ตั้ง10 กว่าปีมันก็รุ่นน้องเจ้าตัวเนาะ มันจะฮอด50-60 ปีมันจะย่างได้อีก
เว้าหยอก FC ไว้เพื่อ
จะไปเบิ่งเด้อตัว50-60 ปีอยู่โรงพยาบาลมัน
เออ
ครับ
เออ
ระวังมันจับเจ้าไปกินนะคนหน่อยๆ
สวัสดีค่ะพลอย
รูปร้อนนกกันไหนแล้ว นกกันร้อนเนาะ
ท่านน่ะเรียนรู้ดู จึงจะเข้าครับ
ว่าไปอันนึงจะเข้าให้ไอ้เพื่อให้ตีลายวิเชียพอวิจัก
งา งาช่วงนี้จะ ไม่ได้ขัดเลยนะ
แต่ของแท้ได้นี่ โมเมนต์ของปลอมนะนี่
โอ้เอียงเลย
พูดของปลอมอยู่พุ่น
FC ว่ามักแต่ของแท้แหละเบิดโตเพิ่นว่า ของแท้นี่คืออะไรของแท้นี่
นะ
FC ว่ามักแต่ของแท้แหละเบิดโตเพิ่นว่า
ของปลอมพุ่น
ของปลอมอยู่พุ่นเน่น่ะนี่ ไปหาเกียร์เครื่องตัดหญ้าก่อนไปหิ้งก่อน
มือนึงตัดหญ้าหลายวะ
ตัดสามเที่ยว
สร้างสามตัวนี่
สามเที่ยวเที่ยวละหลายเติบอยู่ กินมาแล้วเนาะ
อืม
กะว่าตัดมา โตเหลือเมื่อวานนี่ได้โยนงามมาเศร้าแล้วก็ตัดไปแล้วก็โยนให้มันอีกก็ตอนแรกก็ไปโยนให้อีก ก็คือมือต่อมือว่างสั้นต่อ
เออ
บ่แม่นว่าตัดเดียวเดียวใจมันกินได้สามมือมันบ่แม่นไหน มือต่อมือเลยวางสั้นต่อ ทำมือใดมันบ่พอก็เฮาก็ไปตัดอีก
เออ
แต่มันที่ลำบากแน่ก็คือโตอยู่โรงพยาบาล
เออ
จังไดจังว่าลำบากมันได้ตัดไปแล้วก็ได้สั่งขี่สั่งหญ้าสั่งขี่สั่งตีดหญ้าอย่างนี้
สร้างให้หยัง
สั่งหมด
มันส่วนเหลือเท่าใด
โอ
กินเท่า
้
สวนมันกินเท่าใดสวนมันสิกินเฮาเอาไปเฮาไปเนี่ยเฮาสั่งหญ้าเฮาสั่งไว้แล้วแม่นบ่
ใด
เออ
สั่งไว้แล้วบัดนี้เฮาเอาไปให้มันกินคืนหนึง เริ่มตั้งแต่10 โมงมื้อนี้จนฮอดมื้ออื่น10 โมงเฮาเอาไปสั่ง
อืม
ว่ามันสิเบิดหลายปานใด
แล้วมันสิขี่ออกมาหลายปานใด
เขาเช็คหมอเช็คบ่
เช็ค
ว่ากิน ตัดมาสมมติตัดมา10 โล กินเข้าไปออกมากี่โล
แมน
เราต้องสั่งเศษอาหารนำบ่เศษขยะ
เศษอาหารมันจะเหลือจากโล
อืมละเอียดมากครับ เขาชั่งเพื่ออะไรครับ
ก็เขาวิจัยนั่นเด้เขา
วิจัย
วิจัยว่ามันจะกินสร้างตัวนี้มันจะกินได้หลายปานใดมันจะกินแบบใด ดุนตำดุน
อืม
เลยตานั่นหูวิธีหมดแล้วเดี๋ยวนี้
หูเบิดแล้ว
<laughs> หูหมดแล้วเรื่อง
อืม
ฮู้ว่าแยกแยะ โตเศษโตบ่เศษคันโตใบมันก็บ่หนักแม่นบ่มันเหลือแต่ใบมัน
อืม อืม
แต่มันสำคัญคนที่เขาไปเบิงคนเขาจะไปเบิงนี่เฮาบ่ได้อยู่นำนี่ บางเทื่อเขาไปหอบหญ้าเฮามันกินปึ๊บเดี๋ยวบัดนี้มันเห็นคนหลายมันบ่กินหญ้าได้สร้างบัดนี้
เออ
มันสิเหยียบทิ่ม
อ๋อ
บัดนี้คนตัดนี่มันเมื่อย
อืม
เกินนี่คันโยนแบบนี้มันกินอยู่นี่มันบ่กินมันก็เหลือซ้ำนี่ แต่โตแต่ว่าโตว่าคำน้อยนี่โอ้กินอีหลี มื้อละสองหลัวใหญ่น่ะ ขี้น่ะ
สองกระด้งเลย
กิน นี่มันจะตกมันมานี่มันบ่กินกินแต่ยอด
เออตั้งแต่
มันบ่ได้กินแต่ยอดได้ต้นนั้นแล้วบัดนี้ก็อาหารเสริมเขามีอ้อยมาแน่มื้อละ
ตกมันมาไม่ค่อยกิน
หอบสองหอบ ต้นทอนมาแน่มื้อละก้านสองก้าน
อ่า
มันได้กินทุกอย่างจังซั่นมัน ต่อความต่อต้านมันหลาย
บัดนี้ก็คันเขาเอาลงให้จึงหมดรถเลยของมันคือแต่ ของเขามาเขาเอาลงให้เทื่อละก้านสองก้าน อ้อยก็เต็มรถมากเขา
คุณตาจะเข้าไป เก็บ มูลช้างนะ ก็ต้องเอา อะไรอะ เอาหญ้ามา ไว้ ให้คุณตา ทองใบกินนะเป็นการ เบี่ยงเบนความสนใจให้เขากินหญ้า ไม่ให้คุณตามาสนใจเรามากเกินไป ทำไปเพื่อความ ปลอดภัยนะครับ แม่รถยังเซครับ เก็บขยะยังเซเป็นอะไรที่อันตรายนะ แต่ถ้าเรามีความระมัดระวัง
ตกมันปีนี้ใจดี
ตกมันปีนี้ใจดี ใจดีแค่ตอนนี้แหละครับ ตกแรงๆมานี่
กันสุเทื่อเจ้าของเขาเก็บขี้บ่ได้แล้ว
อืม โอ้สูงอะ
ปีนี้นี่เจ้าของเขาเก็บขี้เฉย
สูงใหญ่ครับ
บ่เป็นหยัง แต่จะ ต้องระวังว่าบ่เป็นหยังต้องระวัง
ไม่ประมาทใช่ไหมคุณตา
ประมาทเมื่อไหร่ จบเมื่อนั้น
อ่า
ถึงว่ามาท
อ๋อ
อย่าไปหลงตัวเองว่าสร้างกูบ่เป็นหยัง อย่าคิดจังซั่น เขาก็ เบิ่งหูว่าเจ้าของน่ะก็เฉย
อืม
การดีตกแล้วก็ยาก
อืม
มาเข้ามือแล้วบ่เห็นเป็น
9 วันแล้ว
แต่ว่า
ไม่เป็นไร
จ้า ที่เครือสับตกซ้ำนี่แหละเจ้าของ กันออกซ้ำนี่แหละเจ้าของเขาเก็บทีนี่ยาก
กินสบายสบาย
หมู่เขามาเขาก็ว่าคือบ่เฮ็ดอาหารป้อนแน่
เออ
ที่ให้เจ้ากูป้อนเจ้าได้กระต่างตรงมันไปสิกล้าให้ป้อนเนาะ
เออ นะบางคนว่าไม่ทำอาหารให้ป้อนเหมือนตอนนั้นเนาะ แต่ว่า
เขา มาเขาเคยป้อนนะ
มาเขาเคยป้อนแต่ว่าคุณตาว่าตกมัน
ตกมัน
กลัวเขาดึงมือบ่
ตกมัน ตกมันแล้วไปกล้าให้ป้อน เขาก็ไม่เจตนานะ แต่บางคนก็เจตนาบางคนก็ไม่เจตนาใช่ไหม
อืม
ให้แล้วก็ดึงกลับคืนนี่มันคือบางคนก็ไม่ได้เจตนาอย่างนั้น
อืม อืมกลัวกลัว
เขาความกลัวของคนเนาะ
เออจับยึกยักยึกยักนะเราก็กลัว
แล้วช้างเขาก็ไม่พอใจสิ
กลัวเขาโบกนะ
เสยขึ้นมาก็ต่อยคางเลยละปั้วเลยละไง
ฟื้นที่โรงพยาบาลครับ ฟื้นตรงนี้ก็ได้ครับแอบแซวๆกันเล่นๆนี่ สุดยอด
ตกมันก็เขาเบิ่งได้ เขามาเบิ่งโลด
โอเคนะฮะเดี๋ยว วันหลังพามาดูเรื่อยๆนะครับ
เขาตรงมันก็บ่แม่นสิเห็นคนสิละล้านไปเทื่อดอก
อาการของ คุณตาพลายทองใบ นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็เป็นช่วงตรงมันัเนาะ
สวัสดีคร บ